อืม เพราะว่า ข้าจะไปหาหมู่ กินบ่หมดจักเทื่อ เฟซหลักเฟซรองยังยังไปบ่ครบเดะนี่ ได้เออ ได้ชามมาใหม่ ซื้อแบบว่า เอามาใส่แบบ อย่างจุใจเลยแหม เอามาใส่ตำบักหุ่งจั่งซี้ล่ะ เวลาเราใส่ไอ้จาน ห่าลางเทื่อมันน้อย ออยก็เลยต้องซื้อ ซื้อมาเมื่อวานนี้ ซื้อถาดใหญ่ใหญ่โลด ตำแล้วแล้วเทใส่ให้มันมีหม้อง เดี๋ยวกิน กินอันนี้แล้วแล้วออยว่าสิไปทำความสะอาดบ้านแล้วออยจั่งสิไปหาหมู่ ตอนนี้จักโมงแล้วบุ หมู่อยู่ในเพจอีกเพจหนึ่งก็ยังบ่ทันไป น่าจะได้ไปตอนแลงแลง เพราะว่าออยใช้ใช้เวลาทำความสะอาดบ้านประมาณชั่วโมงหนึ่ง เก็บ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 ของ กวาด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  ขั้นตอนถู ถูสุดท้าย ข้าวข้าวเหนียวนี่บ่กินแล้วอิ่มแล้ว กินตำบักหุ่ง กินแต่ตำบักหุ่ง เพื่อนเพื่อนออยสิบอกว่า การที่เรามี อั่น เฟซหลัก เฟซรอง แล้วก็มีเพจนำนี่ ออยว่ามันช่วยได้อยู่นะ ห่าลางเทื่อเพจหรือเฟซเรามีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เรายังมีสำรอง สำรองไอ้ สร้างรายได้ไว้อีก คือจั่งออยอะ ตอนนี้ Facebook ปิดการสร้างรายได้ของออย ดาว บ่สามารถรับดาวได้ แต่ว่าให้หมู่ได้ ออยก็ยังเหลือ เหลือเพจ เพจนี้กับอีก กับอีกเพจหนึ่ง เหลืออยู่สองเพจที่สามารถรับดาวได้ เนี่ยออยว่า ถ้าเพื่อนๆสามารถสร้างเพิ่มได้ก็สร้างเพิ่มเด้อ ออยแนะนำอยู่ เพราะว่า หาลางเทื่ออันหนึ่งหยุด อันหนึ่งก็ได้รันต่อจั่งซี้แหม บ่ต้องหยุดแหม อืม ออยแนะนำอีหลี เพราะว่าออยเจอมาจังๆเลย